กัดครับ <laughs> กัดใกล้ๆนะครับ วัด ไซส์นี้อีกแล้วครับ <laughs> ไซส์นี้นี่ กัดเป็นโดนครับ นี่นะครับ เต็มปากเลยครับ กบยางแก้คันสีดำนะครับผม กับปลาช่อนไซส์ ซ่านะครับซ่ามากไซส์นี้ กัดดีมากครับผม action ถีบน้ำมาเบาๆนะครับปลาไม่ค่อยจะระแวงนะครับ โอเคครับกบยางแก้คันสีดำครับสุดยอดครับผม